ครับ สวัสดีครับ เอ้ยหรือว่าเราจะพูดสโลแกน ไม่ละ พูดมาเยอะแล้วนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ร่วมเข้าสู่รายการ Sydicate เป็นครับสิ่งชาวแคร์กับผม Sydicate นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Borderlands ภาคแรก เอ้าเชี่ย ตกใจหมดเลย <laughs> นานเกินไปอะเข้าสู่ cutscene นะ single player นะ เพราะผมโสด alone เดียว คนเดียวด้วยenter ครับ Arid Badland หลังจากที่กลับมาจาก การไปทริปครั้งใหญ่นะฮะแบบไม่เต็มใจไป <laughs> โดนลากไป จุ้มจุ้มจุ้มซูมเข้าซูมออกนะฮะ โอ้โห ก็ ไม่ได้เล่นนานพอสมควรเลยนะ ไปทำ รู้สึกว่าจะไป ทำ XCOM จนจบเลยนะ อ้าวเชี่ยแล้วกูกด F ทำไมเนี่ย เว้ยเอ้ย แล้วกูไปกด F ทำไม เฮียเฮียเฮียกูกด F ทำไมกูกด F ทำไมสัตว์ไอสัตว์ หุ่นกระป๋องไอสัตว์เอ้ย ต้องรอ cooldown ใหม่นะครับ ก็ Bounty Board Check In เอาส่ง quest เหรอ ส่ง quest แล้วส่งตรงไหนอะ อ๋อ นี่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 ส่งที่ไอตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห ได้ไม่ได้ตังค์ได้แต่ XP นะฮะ โอ้โห Catch a Ride สกูตเตอร์ใช้รถนั่นเองนะครับ คือ TK เฮ้ย เฮ้ย ไอคนแปลกหน้า ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่นะ เฮ้ย กูมีงานให้มึงว่ะ มาหากูนะ ถ้ามึงว่าง นะครับ ก็ ขออภัยในคำศัพท์เรียกว่า เอ้าเชี่ยอะไรเนี่ย Active Mission อ๋อ คุณสามารถทำภารกิจได้มากกว่า1ภารกิจ นะ ภารกิจนั้นสามารถ mark ว่าทำงานได้ ประมาณว่ามี2ภารกิจ ถ้าเราเลือกภารกิจอะไรอันหนึ่งเนี่ย ไอ้รูปสี่เหลี่ยม ไอ้รูป diamond อันนั้นอ่ะ มันก็จะ คือมันจะเป็นของภารกิจนั้นนะครับ เนี่ย Your HUD will display the waypoint เนี่ย จะนำทางเราไปยังจุดมุ่งหมายนะครับ โอเค ไม่ต้องอ่านหมด
Are you the one killing all the crab people ask? They catch a ride near fire.
ตอนนี้เราต้องมาอัพเวลกันก่อน นี่ อ๋อ ผมบอกว่าผมจะอ่านใช่ไหมเริ่มจำได้ละ Artifact ไม่มีอ่ะ Iron Fist ต่อยแรง Endless Rage ก็เพิ่มระยะเวลานะครับ นี่อะไรเนี่ย Sting Like a Bee ต่อย ถ้าเราต่อยระหว่างอยู่ในสถานะ Berserk เนี่ย จะทำให้เราพุ่งไปข้างหน้าด้วย อ๋อ แยบแบบนักมวยนั่นเอง Heavy Hand มือหนัก ถ้ากำจัดศัตรูด้วย อะไรเนี่ย การโจมตีระยะประชิด ไม่ใช่ ถ้ากำจัดศัตรูจะเพิ่มพลังโจมตีระยะประชิด ประมาณชั่วขณะ Prize Fighter ระหว่างที่ Berserk กำลังทำงาน การโจมตีระยะประชิดของคุณนั้นมีโอกาสที่จะทำให้มี cash spawn เอ้ย cash prize เกิดออกมา เงินรางวัลเหรอ Short Fuse ก็คือลด cooldown Bloodsport Bloodsport ถ้าฆ่าศัตรูระหว่างอยู่ใน Berserk เนี่ย ก็จะทำให้การ regeneration ของพลังชีวิตเนี่ย เปลี่ยนดีกว่า Harden Safeguard เพิ่ม Shield Strength พลังชีวิตสูงสุด Bash ต่อยละทำให้เกิดโอกาสติด stun นะฮะ ไม่ใช่ดิ Dash มันก็แค่มึนหัวนะฮะ Bash อะไรวะ แค่ทำให้มันเคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็ลดความแม่นยำของมันนะ Juggernaut นะครับ Juggernaut Juggernaut กำจัดศัตรูทำให้เราได้รับภูมิต้านทานความเสียหายทุกประเภท 10% นะ เอ้ย ชั่วขณะดิ ชั่วขณะนะ Payback เอาคืนนะ แปลว่าเอาคืน เมื่อโล่แตกจะได้รับ damage พิเศษ 10 วิ อะไรวะ Die Hard ตายยากเนาะถ้าเราได้รับชุบชีวิตโดยเพื่อน หรือเราล้มลงแล้วเรายิงได้ก็จะได้พลังชีวิตพิเศษนะครับ แล้วก็มีเวลาในการยิงเพิ่มขึ้นด้วยนะ Unbreakable ไม่มีวันแตก เมื่อเกราะเราแตกเราจะมี 5 วินาทีสำหรับ อะไรเนี่ย การ regeneration ของโล่ อ๋อ มันก็บอกอยู่นี่หว่า tank brawler brawler คือ นักชกสังเวียน นักชก ร้านอาหาร ร้านเหล้าอะไรอย่างงี้นะ brawler นะ เวทีมวยอะไรก็ว่าไป เชี่ยยุงนี่มันอย่างเดียววะ นี่ นี่ดีกว่า โอ้ นี่ดีกว่า นี่นี่นี่ reload เร็ว ลดแรงส่าย Revenge Endow เพิ่ม อ่านถูกอ่านผิดนี่ต้องขออภัยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมีดราม่ากันเกิดขึ้นนะครับ ระเบิดแรงขึ้น reload เร็วลด อะไรนะ ลดแรงส่าย Revenge แปลว่าแค้น แก้แค้นประมาณนั้นนะฮะ ก็กำจัดศัตรูเพิ่มความเสียหายของทุกอาวุธ ชั่วขณะ Wide Load ก็คือเพิ่ม เขาเรียกว่าไงวะ เพิ่มความจุสูงสุดของ พวกRPG Rocket Launcher อะไรอย่างงี้นะ บาซูก้านะ Liquidate ถ้าทำความเสียหายระเบิดใส่ศัตรูก็จะลด cooldown ของ Berserk ลงได้อ๋อ Cast Iron Cast Game นี่เอง Cast Iron เหรอเป็นเหล็กชนิดหนึ่งนะฮะ เหล็กกล้า เหล็กอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้ละ เพิ่มความต้านทานต่อระเบิดนะ Mine Blaster โอ้โห มีการ regen จรวดด้วย ไอสัตว์ อันนี้แหละนะ งั้นผมขอเล่นสายยิงแล้วกันนะ สายยิงกับสายต่อยนะสายยิงนั่นแหละฮะ เสียเวลามาโอ้เยอะเลย
Is more busted than my mama's girly parts. Real appreciate you taking a poke at that. The system, not my mom.
ดูดิ อัปเก รด
That dog down the skag den, know what I'm saying?
ลูกซอง ตอนนี้ตังเรามี เฮ้ย repeater เหรอ repeater มันปืนกล เรมอเวอร์เรมเวอร์ แล้วเราใช้อะไรอยู่ equip เรา ไม่รู้อะเอา repeater pistol revolver ก็เพิ่มกระสุนให้มันก่อน โอเค เอาอัพได้เรื่อยๆเหรอ ใช่ไหม อ้าว อัพผิดจริงด้วยนะ <laughs> ถ้าเรมอเวอร์ก็จะไปตกที่อันนี้นะ ระเบิด เอ้า repeater pistol SMG ปืนกลเบา เฮ้ย ถูกแล้ว ใช่ไหม ถูกแล้ว ถูกแล้ว หรือว่าไม่ใช่วะ เพิ่มความจุกระสุนเป็น300อ้าว ทำไมอ่ะ ใช้ไปแล้วเหรอ ไอ้เชี่ยไม่เข้าใจครับ ไม่เข้าใจครับว่าทำไม อัปเกรด มันอัพเลยหรือว่าลองซื้อดู นะ จาก 280 เนี่ย จะเป็น 400 นะ อ้าว ใช่ ใช่แล้ว SMG อ่ะ ซื้ออัปเกรดไปเลย ตอนนี้มียุงอยู่2ตัวนะฮะ กำลังดูดเลือดผมอยู่นะ กำลัง lifesteal ผมอยู่ นี่เดี๋ยววะ นี่ แม่งดูไม่ถนัดเลยอะของมันอยู่ขวาล่างอะไม่มีเวลาดูละ ขายไป Cheap repeater reload เร็ว <laughs> Terrible Shotgun Terrible Scatter Gun Bad Repeater ปืนกาก ก็ไม่กากนะ แต่ทำไมแม่งซูมได้ไกล reload เร็วด้วยนะฮะขายเพื่ออยากได้ตังค์100เดียวเอง โอ้โห ผมจำได้ว่ามันเอาไปย่อยสลายได้หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะฮะ Buy back ซื้อเกิดเอาไม่ใช่ เดี๋ยวซื้ออัปเกรดลูกซองด้วย ตอนแรกนึกว่าไม่ได้ใช้นะ โอเค ไป ลุย เสียเวลามา 10 นาทีเลยนะ เกี่ยวกับ skill และการอัปเกรดนะครับ ไปแล้ว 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 เอาสักภารกิจหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมานะฮะ เชื่อ turn in ตรงไหนอะตรงนี้ใช่ไหมใช่แล้ว Bonehead in tip Bonehead คือโจร มันคือไข เอ้ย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 เชียเอ้ยยุงกัดเนี่ยโอ้ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอสัตว์อ้าว ไอสัตว์ ไอสัตว์เล็ดแม่งกูเจ๋งว่าสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับไปไหนวะ ตรงเนี้ย มันดู map ได้ไหมได้นี่มาเนี่ยตึดทางนี้ทางนี้ทางนี้ครับ ทางนี้ทำไม โอ้โห ผมลืมไปนะว่าช่องอาวุธมันน้อยเชี่ยอะไรล่ะเชี่ยอะไรล่ะ กูจะฆ่ามึงเนี่ย กูนี่แหละฆ่ามึงนะ มึงพูดถูกแล้วนะครับไป วิ่งครับ วิ่ง วิ่งหน้าวิ่ง วิ่งหน้าวิ่ง เสียเวลา เฮ้ย ตรงนี้มันเอาไว้ยิงคนนี่หรอมึงปลุกหมาผิดตัวแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ชิบหายละ เอา เชยเชย ขยับไม่ได้ ตายเหอะตายยอม ตะกี้เจอตัวที่ชื่อว่า โบนอิเล็กทริกนะเลเวล11เนี่ย ผมเลเวล6นะครับ เมื่อกี้ตัวเกมพยายามจะชี้แจงชี้แนะนะครับเกี่ยวกับเลเวลหรือความต่างนั่นเองนะ เอ้ยเราก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนนะตายดีกว่านั่นเองนะครับ เชยกูจะไปแก้แค้นมึงเวล เฮ้ย โอ้เวล3เวล3 no scope ไม่ซูมก็ได้ พ่อมึงตายเรียบร้อย level up เป็นคำด่าที่ ติด top chart มากที่สุดในประเทศไทยนะพ่อมึงตายนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่กด Tab อันนี้แหละยิงเร็ว reload เร็วเนี่ย frame rate อยู่ที่40 ถึง 60นะ ถือว่าบอกแล้วเอ้ย เชี่ยเชี่ย เชี่ยเนี่ยเอ้ย เอ้า fail ตายซะไอสัตว์ ชิบหาย เอ้าร้านกูกว่าร้านดิเชี่ย <laughs> มึงโหดเหรอโอ้ยเข้าแค่3ครับเฮีย คุณจะอยู่หรือ ยิงมันเข้าแค่3เอง โอ้ผมว่า เปลี่ยนภารกิจเถอะ อ๋อ difficulty hard นะครับระดับความยาก hard แล้ว เลเวล10แล้วทำไมกูเวล6เวล7เนี่ย โอ้ นะก็ยังก็ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ปั๊มอะไรนะ เฮ้ยระเบิดระเบิดเชื่อเอ้ยแม่นจังเลย เอา <laughs> ยอม เฉย เสียตังค์นี้จะเสีย 10% ของที่มีอยู่นะครับ ไป TK มีงานให้เราดีกว่า เปลี่ยนภารกิจแม่งเลยแม่ง ถ้าเกิดว่าผมตายอีกนี่เดี๋ยวว่าขอไปฟาร์มเวลก่อนแล้วกัน ใช่ไหมไอ้น้อง โอ้โห มึงต้อนรับกูดีมาก นะ เฮ้ย อยู่ไหนวะ ทางนี้ทางนี้ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา กูเกลียดมึง เฮ้ย ผมจำได้ว่าตบมาแรงกว่าไม่ใช่เหรอ เนี่ยแหละ แล้วก็นะ งกกระสุนนะครับ ไม่ใช่งกดิ มัน แบบว่าเห็นของตกแล้วก็จะเก็บให้ได้นะ คือ คุณได้รับ 16 ดอลลาร์ นะ ไอ้ลิงครับ เราจะเรียกเขาว่าไอ้ลิงนะครับ อ้าว ภารกิจสำเร็จแบบโง่ๆเลย นี่เดี๋ยวว่าแม่ง เนี่ย โอ้ ภารกิจกากๆมีนี่ นะครับ Blade Flower Seed อะไรเนี่ย ให้ เราไปทำอะไร
I'll see you later, right? I'm gonna see you. See you later, okay?
เดี๋ยวเจอกันนะ ใช่เปล่า เอ้ย เดี๋ยวเจอกันนะเว้ย เดี๋ยวขอนี่ดีกว่า Life and Limb นี่กว่า ชีวิตและชิ้นส่วน ขอภารกิจง่ายๆกากๆก่อนนะ อ๋อ ต้องฆ่าสกาแล็กเก้หรือสกานะครับ มันเป็นพวกตาแกะไม่ใช่เหรอวะ ทำไมตรงนั้นเสียสกา โอ๊ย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 ใครทำอะไร โอ้ ไม่เอา ฉันไม่ชอบหมา กดไปแล้วนี่หว่า โอ้ จะกลับตูดกูแล้ว นะ คือแม่งเล่น คือเล่นภาค2มาละ ก็ไม่อยากเล่นภาค1เลยฮะ โอ้โห
Who needs a real doctor when you got my machines and their scary needles?
Fast Recharge High Capacity อันนี้อะไรเอ่ย มีคลื่นออกมากระจายออกมาเล็กน้อยเมื่อโล่แตกนะ ตังไม่พอนะฮะ ลาก่อนคุณหมอเสร็จ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ้าว มีภารกิจเสริมด้วย พ่อมึงฟังไม่รู้เรื่อง เราจะไป เอาเอ้ย ดูดิ สกาเอ้ยสแกกเฟล นะสแกกเฟลนะ โคเฟลมาเป็นไอตัวนี้ได้ไงเนี่ยไม่ใช่นะ เอ้าทำไงทำ ชิบหายแล้วทำไงเนี่ย เอ้ยทางนู้นครับทางนู้น ต้องมองพื้นโอ้โหมองพื้นยิ่งแหลกเลย ต้องมองน้ำไว้ โอ้แหลกจังเลย ไม่เอาหมา ไม่เอาหมา ไม่เอาหมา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  โอ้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 โดนลุมชิบหายแล้วช่วยด้วย เอาวะล่ะเอาไหมล่ะสู้เว้ย สู้เว้ย สู้เว้ยสู้เว้ย เฮ้ย อ๋อ พอแล้วพอดเพลงก่อน พอดเพลง พอแล้วพอแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วเออน่ะ เออเนี่ย มาดิ แม่งแหลกเว้ย แหลกเพราะถ่ายคลิปอยู่นะไม่ได้แหลกเพราะคอมกากนะ แต่ก็นะ ต้องหาเวลา reload เฮ้ยโห โอ้โห ไม่เล่นด้วยเว้ย เฮล โอ้โดนตบเกียนไปแล้ว เชื่อมึงจะเอาเหรอเข้ามาเข้ามา โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะไอ้เหี้ยเอ้ย เข้ามามึงเข้ามา โกรธแล้วนะฮะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยนี่เอ้า เจอหมดตอนเจอบอสอีก เอาแย่ เอา ชิบหาย เอ้ย เอ้ย โอ้แล้วมันมาแหลกจังเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ เชี่ยมีติดคีด้วย ลื่นไหมก็ไม่ลื่นขึ้นนะ ต้องกำจัดลูกน้องก่อนนะลูกน้องมันกวนประสาทเราลูกน้องแม่งก็มาเรื่อยๆมึงนั่นแหละ ระเบิดระเบิดโอ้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  run run for your life เฮ้ยเชี่ยโอ้โหผมจะตายแล้ววะ โอ้ เอ้ย มันไม่จบแค่นี้หรอก เอ้าเอ้ยหมา ไอ้สัตว์หมา ต่อยกูเหรอต่อยกูว่า มากูก็หมา มา กูหมาบ้านนะเว้ยเอ้ย เก็บแม่งทุกอย่าง พอเลิก <laughs> โอ้โหแหลกมากครับแบบไร้สาเหตุสุดๆไปเลยนะฮะ โอ้โหกระสุน หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปเล่นสาย ต่อยดิ เนี่ยโอ้โหต่อยทีนี่ชนะเลยเนี่ยนะครับ เนี่ยขี้เกียจ โอ้โหแหลกจริงๆนะเนี่ย คือเดี๋ยวมันก็แหลกเดี๋ยวมันก็ลื่นนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้เราไม่สู้นะฮะ ตอนนี้เราได้ขาของ ITK มาแล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมก็พักก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว จะทำทุกภารกิจให้ดูเลยนี่มันก็ไม่ไหวอะนะถึงจะไม่เคยเล่นก็ งั้นก็ขอเล่นแบบเดิมแล้วกันนะขอเล่นแบบเดิมเลยตาม Borderlands ภาค 2 ไปเลยนะ Very slowly health regeneration ก็คือเลือดเด้งเราก็มีเลือดเด้งนี่หว่าแต่มัน very slowly มันช้ามาก ดูดิ ค่าประสบการณ์อาวุธอ๋อ reload เร็วขึ้นอ๋อมีงี้ด้วย เอลิเดียนโอ้โห ผมว่าภาค 2มันเอาอาวุธพวกนี้ออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ใช่ไหม เชี่ยแม่งมีลำแสงด้วยเหรอวะ รู้สึกว่าหรือว่ามันโกงมันแล้วออก นะผมไอ้นี่หรือว่ามันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะก็ โอ้โหขอพักแค่นี้ก่อนแล้วกันนะหลบหลังหินไว้ก่อนนะ ก็ขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้เหนื่อยไม่เหนื่อยนะมัน คือมันขัดใจอ่ะ <laughs> คือเล่นภาค2มาละ แล้วพอกลับมาเล่นภาคแรกกากได้ใจเลยอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ต้องเล่นต่อไปเพื่อ เนื้อเรื่องให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ดูดิผมดูก่อนว่ามัน โอ้แยกเป็นพื้นที่เลย นะ ภารกิจหลัก ภารกิจรองอะไรไม่รู้แล้ว อ๋อนี้ achievement นะ อันนี้Echo log Echo ก็เสียง บันทึกเสียง โอ้โหแยกไม่ออกจริงๆด้วยนะเอ้ยกด E ครับปั๊บ พร้อมส่งรับแล้วเสร็จแล้วกด E อีก แยกได้แค่เนี้ย โอ้ <laughs> นะ คือมันไม่มีตัวคัดกรองครับว่าอันไหนภารกิจว่าอันไหน ไม่ใช่อันไหนเนื้อเรื่องหลักอันไหนภารกิจเสริม ก็ไม่เป็นไรก็บ่นๆกันไปนะครับ ก็ ขอพักไว้ก่อนนะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามก็รับชม มาตลอดมาจนจบนะฮะ กินน้ำ <laughs> นะครับ ผม Sydicate นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ Love you all.